สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Memory Dream Fun นะครับ วันนี้ก็จะกลับมารีวิวการ์ตูนกันอีกครั้ง หลังจากห่างหายกันไปประมาณ ห้าหก วันนะครับ ต้องขออภัยจริงๆในช่วงนี้นะครับ ที่หายไปนานหน่อยนะครับ ปกติสัก สาม วัน สี่ วันอะไรเงี้ย ผมก็จะต้องลงคลิปแล้วใช่ไหมครับ แต่ว่าวันนี้ มันค่อนข้างนานนิดนึงนะครับ เนื่องจากงานที่ทำอยู่ เหตุการณ์ต่างๆ ร่างกงร่างกายนะครับ ไม่ค่อยไหวนะ ก็ถ้าใครจำกันได้เนี่ย ผมเคยเล่าไปหลายคลิปแล้วแหละว่าผมทำงานกะกลางคืนนะฮะ บางทีเช้ามาเนี่ยร่างกายมัน บังคับชัตดาวน์ตัวเองนะครับ ทำให้ ไม่สามารถที่จะ มานั่งทำคงทำคลิปอะไรอย่างต่อเนื่องได้นะครับ วันนี้ก็ พยายามนะฮะที่จะกลับมาอีกครั้งนะฮะในการรีวิวให้ทุกท่านได้ชมนะครับ กับการ์ตูนเรื่องใหม่ที่มีชื่อว่า Phantom Buster นะครับ ก๊วนสุดป่วนชวนปราบผีนะครับ อันนี้ก็เป็นการ์ตูนเรื่องใหม่ที่เพิ่งถอยออกมาเลยนะครับ ของค่าย เนชั่น Comic นะครับ บังเอิญว่าผมเนี่ยเดินไปเจอ ที่ร้านหนังสือระหว่างเดินทางไปทำงานนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าสะดุดตา กับหน้าปกมากนะครับ เพราะว่าหน้าปกเนี่ยมันลายเส้นคล้ายๆกับเรื่องบัตแลดแล้วก็ Blue Exorcist อย่างยิ่งนะฮะ ผมก็เลยมีความ สนอกสนใจในเรื่องนี้นิดนึงจากหน้าปกนะครับ ก็เลย จัดมานะฮะ ไม่รู้ว่าจะสนุกหรือไม่นะครับ สุดท้ายแล้วก็ซื้อมาอ่านแล้วนะครับ แล้วก็ผมก็จะทำการ รีวิวให้เพื่อนๆชมก็แล้วกันนะครับ ว่ามันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร แล้วก็ สนุกประมาณไหนนะฮะ เรื่องราวของ Phantom Buster นะครับ ก๊วนสุดป่วนชวนปราบผีเนี่ย เขาก็จะเริ่มต้นเนื้อเรื่องนะครับ ในการเล่าถึงเด็กชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าโครีคิชิยูจินนะครับ โครีคิชิเนี่ยเขาเป็นเด็กชายคนหนึ่ง ที่เป็นอ่าคล้ายๆว่าลูกครึ่งอังกฤษนะครับ ที่มีความเฉลียวฉลาดเป็นพิเศษนะครับ คือพูดง่ายๆก็คือเป็นเด็กเรียนแล้วก็มีความฉลาด เขาอาศัยอยู่ในเมืองคามาคุระนะครับ มาเรียนที่โรงเรียน แห่งหนึ่งใน เมืองเมืองนี้นะครับ เขาเพิ่งขึ้นชั้นมัธยมปลายนะครับ แล้วก็วันนี้เป็นวันแรกที่เขาจะต้องไป พูดต่อหน้านักเรียน ตอนเปิดเทอมวันแรกนะครับ เขาเนี่ยก็ เดินทางนะฮะไปโรงเรียนพลันนึกถึงคุณยายคนหนึ่งขึ้นมานะครับ ซึ่งเป็นคุณยายของเขาเอง คุณยายคนนี้ก็เอ็นดู โคเรคิชิเนี่ยเป็นอย่างดีนะครับ ทำให้โคเรคิชิเนี่ยเขาก็ผูกพันกับคุณยายมาก มีวันหนึ่งคุณยายเขาก็บอกว่าเนี่ยถ้าคุณยายตายไปนะ คุณยายก็จะกลับมาเป็นผีแล้วก็มาเยี่ยมเยียนโคเรคิชินะครับ แต่จนแล้วจนรอดนะครับ คุณยายก็ไม่เคยมาปรากฏตัวให้โคเรคิชิเห็นนะครับ มันก็เลยทำให้โคเรคิชิเนี่ยไม่เชื่อเรื่องผีสางนางไม้อะไรมากๆเลยนะครับ แต่ว่าระหว่างที่เดินทาง ไปโรงเรียนอยู่นั้นนะครับ เขาก็สังเกตเห็นนะฮะ ตัวชายคนหนึ่งนะครับ กำลังทำอะไรประหลาดๆอยู่ที่ ทะเลนะครับ อารมณ์เหมือนกับไปว่ายน้ำในทะเลในแม่น้ำนะฮะ อย่างสนุกสนานนะครับ แต่แล้วอยู่ๆเนี่ยก็รู้สึกว่า เหมือนจะจมน้ำขึ้นมานะครับ ด้วยความที่โคเรคิชิเนี่ยเขาเป็นคนดีนะครับ เขาก็เลย กระโดดเข้าไปช่วยชายคนนี้ไว้นะครับ ซึ่งต่อมานะครับเขาก็จะมีการเฉลยในเนื้อเรื่องว่าชายคนนี้มีนามว่าชิชิคุโนะ โมงารินะครับ เขาเป็นใครเนี่ยไอตัวโคเรคิชิเนี่ยเขาก็ไม่รู้จักหรอกครับ บังเอิญว่ามาเจอกันด้วยเหตุการณ์ที่จะจมน้ำอย่างที่ผมว่าไปนะฮะ เขาก็เลยถามว่าเอ้ยมาทำอะไร ในแม่น้ำในทะเลแบบนี้นะฮะ มัน อันตรายมากเลยนะ ว่ายน้ำไม่เป็นแล้วทำไมไปว่ายล่ะนะครับ เขาต้องถึงขนาดต้องมาช่วยเลยอะไรประมาณนี้นะฮะ ไอตัวโคเรคิชิเขาก็พูดใส่ตัวชิชิคุโนะนะครับ ชิชิคุโนะเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเนี่ยไม่ได้จมน้ำเพราะว่าเขาว่ายน้ำไม่เป็นนะฮะ แต่ว่ามีอะไรหรือใครบางอย่างกำลังดึงขาเขาลงแม่น้ำนะครับ ซึ่ง สิ่งสิ่งนั้นก็คือผีนะครับ พอพูดอย่างนี้นะครับโคเรคิชิเนี่ยเขาก็ยิ่งประหลาดใจกับไอตัวชิชิคุโนะเข้าไปอีกนะฮะว่าไอ้นี่มันเป็นบ้าหรือเปล่านะฮะ แล้วก็ รู้สึกว่าไม่อยากจะตอแยสุงสิงด้วยนะครับ พอพูดว่าเห็นผีขึ้นมาก็พลันนึกถึงคุณยายว่าคุณยายไม่เคยมาปรากฏตัวต่อหน้าเขาเลยสักครั้งผีในโลกนี้มันจะมีจริงได้ยังไงนะฮะเขาก็แบบโมโหโทโสมากนะครับ จนกระทั่งเนี่ย เขาก็เจอเหตุการณ์เดียวกันกับชิชิคุโนะนะครับ ชิชิคุโนะเนี่ยก็เลยต้อง ช่วยโคเรคิชิในการดึงตัวโคเรคิชิ ขึ้นมาจากทะเลแม่น้ำ แบบเดียวกันกับที่เขาโดนนะครับ ทีเนี้ย ความที่มันมีแรงมหาศาลในการดึงนะครับ เขาก็ ดึงไม่ได้นะครับ บังเอิญว่ามีผู้ชายอีกคนนึงนะครับ ที่เป็นนักเรียนม.ปลายเหมือนกันอยู่โรงเรียนเดียวกันเนี่ยพลันมาเห็นเข้านะครับ เขาคนนี้ชื่อว่าคันซากิคาโอรุนะครับ เขาเนี่ยจะมีตาที่มองเห็นวิญญาณอย่างชัดเจน แจ่มแจ้งได้นะครับ ก็เลย พลันเข้าไปช่วยสองคนนี้ที่กำลังมีปัญหาอยู่นะครับ ตัวชิชิคุโนะเนี่ย เขาก็เลย พลันถูกช่วยไว้นะครับ แล้วก็รอดชีวิตกลับมานะครับ ทีเนี้ยปัญหาก็คือเขาทราบแล้วว่าคนที่อยู่ในแม่น้ำเนี่ยก็เป็นทหารหนีทัพเป็นผี นักรบโบราณเมื่อหลายร้อยปีก่อนนะครับ พยายามดึงขาเขาไป ในแม่น้ำนะครับ เขาจำเป็นจะต้องทำการปัดเป่านะฮะ แต่ว่าตัวของชิชิคุโนะเนี่ยที่เขาอ้างตัวว่าเป็นหมอผีเนี่ยเขาไม่สามารถมองเห็นผีได้นะครับ เขาจึงอาศัยตัวคันซากิคาโอรุซึ่งเป็นสื่อกลางเนี่ยในการ มองเห็นวิญญาณได้นะครับ แล้วก็พยายามกำจัด ตัวผีที่ทำร้ายพวกเขานะครับ โดยการ กินเข้าไปนะฮะ ไอตัว ชิชิคุโนะเนี่ยเขาก็จะมีรอยสักอะไรบางอย่างที่เป็นของตระกูลชิชิคุโนะนะครับ ที่เป็น รอยสักอยู่ตรงลิ้นนะครับ ทำให้เขาสามารถเขมือบวิญญาณ ได้นั่นเองนะครับ ทีเนี้ย เรื่องราวมันก็ประเดประดังเข้ามา ใน เนื้อเรื่องนะฮะ ก็คืออารมณ์ประมาณว่าไอชิชิคุโนะเนี่ยที่กินผีได้เนี่ยเขาเป็นตระกูลหนึ่งนะครับที่เป็นเหมือนหมอผีมายาวนานสืบทอดกันมาหลายสิบปีนะครับ แต่ว่าเขาก็ต้อง เก็บตัวฝึกฝนอยู่บนภูเขานะครับทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนโดนขังอยู่ในคุกนะครับ เขาก็อยากจะมีชีวิตอิสระ อยากจะมีชีวิตวัยรงวัยรุ่นอะไรแบบนี้นะฮะ เขาก็เลยพยายามที่จะต่อรองนะฮะ แล้วก็ ขอร้องกับทางตระกูลนะครับ โดยทางตระกูลเนี่ยเขาก็ให้คำมั่นว่าเออถ้าเกิดว่าจะออกมาที่โลกภายนอกเนี่ยก็ต้องกำจัดวิญญาณนะครับ แล้วก็ส่งรายงานเนี่ย ไปให้กับตระกูลเขาเนี่ย ทุกๆเดือนนะครับว่าทำอะไรไปบ้างนะครับ แต่ว่าการที่เขาจะปราบผีได้นะครับ ตัวเขาเองดันมองไม่เห็นนะครับ เขาก็เลยจำเป็นจะต้องหาคนที่มองเห็นวิญญาณนะครับ หรือว่าสื่อสารกับวิญญาณได้ ในการที่จะ ไปปราบผีนั่นเองนะครับ เขาก็ไปเที่ยวไร้เที่ยวคือ โคเรคิชินะครับ แล้วก็ตัวคันซากิคาโอรุ มาเข้าชมรมจนได้นะฮะ หลังจากนั้นเขาก็ไปหาสมาชิก อย่างคนที่ชื่อว่าซามอนที่สามารถสื่อสารกับวิญญาณได้โดยที่ไม่เห็นตัววิญญาณนะครับ คือสามารถพูดคุยได้แต่ว่าเขาก็มองไม่เห็นวิญญาณเช่นเดียวกันกับตัวพระเอก ทีเนี้ยมันก็เป็นที่มาของชมรมที่ชื่อว่า Phantom Buster นะครับ ในการที่เขาจะช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยากที่เกิดจากการกระทำของผีสางนางไม้ มันก็จะออกแนวเป็นแบบตอนๆนะครับ ตอนๆคอยกำจัดผี มีทั้งตลกบ้างนะครับ อ่า จริงจังบ้างนะครับ แต่ส่วนมากนะน่าจะไปไท้ทางตลกซะมากกว่านะครับ แต่ว่าจะมีช่วงท้ายๆของเนื้อเรื่องเนี่ยที่ เขาเปิดเผยมาว่า ตัวพระเอกเนี่ยอยู่ใน ต้นตระกูลที่ เป็นหมอผีในการสาปแช่ง แล้วก็กลืนกินดวงวิญญาณนะครับ ที่จะ คอยหาประโยชน์จากวิญญาณต่างๆ ซึ่งพอมันเฉลยตัวส่วนสุดท้ายมาเนี่ยผมก็เลยเริ่มรู้สึกว่า มันน่าจะมีอะไรมากกว่านั้น แล้วก็จะเริ่มสนุกขึ้นมานะฮะ หลังจากที่ ช่วงแรกๆต้นเรื่องกับกลางเรื่องเนี่ยผมรู้สึกว่ามัน เป็นเรื่องราวแบบปราบผีทั่วไปธรรมดานะฮะ ไม่ได้มีอะไรตื่นเต้นมากมายนะครับ แต่พอช่วงที่มันเฉลยเกี่ยวกับ ต้นตระกูลของพระเอกเนี่ยก็เริ่มที่จะรู้สึกว่า มันน่าจะมีอะไรมากกว่านั้นนะครับ อันนี้ก็เลยคิดว่า อาจจะลองดูสักเล่มสองเล่มสามดูว่า มันจะ สามารถทำให้ผมเนี่ยถูกดึงดูดความสนใจไปได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ย ถ้าประมาณเล่มสองเล่มแล้วมันยังไม่สามารถทำให้ผมชอบได้เนี่ยก็อาจจะไม่ใช่แนวทางสำหรับผมนะครับ ลายเส้นไม่แย่นะครับ แต่ว่าที่ผมบอกว่ามันเหมือนกับบัตแลต กับตัว Blue Exorcist มันก็ไม่ได้เหมือนขนาดนั้นนะครับ พอมาอ่านดูมาดูดีๆ คล้ายๆเฉยๆนะฮะ แต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดเหมือนขนาดนั้นนะ แต่ภาพก็ไม่ได้แย่นะครับ ส่วนเนื้อเรื่องเนี่ยก็ต้องไปดูกันอีกทีว่า มันจะโอเคหรือเปล่า แต่มันอาจจะสนุกสำหรับบางคนก็ได้นะครับ เพราะว่าความสนุก หรือว่าความรู้สึกของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกัน อันนี้ก็ไม่ว่ากัน ถ้าเกิดว่า ใครจะชอบเรื่องนี้หรือไม่ชอบนะครับ ถ้ายังไงแล้วนะฮะ ก็ไปหาซื้อหาอ่านกันได้นะครับ กับค่ายเนชั่นนะครับ เล่มนี้ หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาทนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Memory Dream Fun ด้วยนะครับ สวัสดีครับ